สื่อต่างชาติเขารายงานว่าหยางหยุนซวน ซึ่งเป็นนามแฝง ชาวจีนวัย 26 ปี จากมณฑลหูหนาน
นี่
ต้องเข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกลางฉางซา เพราะข้อศอกซ้ายเขาบวม โดยไม่สามารถยืดหรืองอได้ ติดตามดูข้อศอกซ้าย
เนี่ยค่ะ
บวม มันก็ทำให้
มันยึดอยู่อย่างนี้เลย ยืดไม่ได้ ยึดอยู่อย่างนี้
หดไม่ได้งอไม่ได้
ค่ะ
ยืดก็ไม่ได้
ค่ะ
ยึดอยู่แบบนี้นะดูภาพมองไม่เห็น
เนี่ยค่ะ
เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่า
ยศเป็นเพราะอะไร
ให้คุณผู้ชมทาย
อ้าวเป็นเพราะอะไร คิด คิดสิคิดคิดสิคิด เป็นเพราะอะไร
ค่ะ
อ้าว เล่นมือถือมาก ถูกต้อง นี่ท่านผู้ชมบอกเข้ามา
โอ้คุณผู้ชม
เขาป่วย โดยแพทย์เนี่ยตรวจแขนซ้ายของนายหยางโดยใช้เครื่อง MRI พบว่าในแขนของเขามีทรงกลมคล้ายไข่มุกเล็กๆ
พบว่า หลายพันลูกเลยค่ะล้อมรอบอยู่ที่ข้อต่อของข้อศอกข้างซ้ายนี่คือตอนเอาออกมาแล้วคุณผู้ชมจะเห็นเล็กๆๆๆๆเนี่ยทั้งเล็กทั้งใหญ่
มันเป็นพวงอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
แล้ว
คุณหมอบอกว่านี่คือโรคไขกระดูกที่พบได้ไม่บ่อยเรียกว่าซินโนเวียลคอนโดรมา
คล้ายกับเนื้องอกในกระดูก
ค่ะคือมันจะเกิดจากเนื้อเยื่อมันไปขึ้นที่กระดูกอ่อนเสร็จแล้วมันก่อตัวเป็นก้อนในเยื่อหุ้มข้อหรือปลอกเอ็นของเนื้อเยื่อที่เกี่ยวพันกันทีนี้ถ้าทิ้งเอาไว้นานๆเนื้อเยื่อมันจะกลายเป็นหินแล้วก็เกาะติดอยู่กับข้อกระดูกตรงนี้เลย
แพทย์ตกใจ กับโรคที่เกิดขึ้นซึ่งเขายอมรับกับแพทย์อย่างน่า จ่อยๆสักหน่อยว่า
ชอบเล่นมือถือ
ประจำ
นานประมาณ 6-10 ชั่วโมงต่อวันค่ะคือหลังเลิกงานน่ะเล่นมือถือทำอะไรอย่างนี้เล่นเกม
แล้ว
อย่างเงี้ยค่ะคือเล่นมาตั้งแต่สมัยมัธยมมีหยุดไปชั่วคราวช่วงที่สอบเข้าวิทยาลัยพอพ้นช่วงสอบไปก็กลับมาเล่นอีกแล้วก็ติดโทรศัพท์คือต้องเล่นโทรศัพท์ทุกวันหลังอาหารเย็นทุกวันอย่างน้อยวันละ6ชั่วโมง
และหลายครั้ง
เล่นแมตช์แบบเกมเนี่ยค่ะ10ชั่วโมงติดต่อกันโดยนั่งอยู่แบบเดิมท่าเดิมตำแหน่งเดิม
เลิก
ติดแล้วยังคะตอนนี้
ไม่ใช่ คือพี่เนี่ยทำงานนะ
ใช่
อ่านข่าว
แต่พี่ยุทธพิมพ์เก่งมาก
แล้วก็มีคนไอ้ลูกน้องมันก็ส่งข้อมูลมาบางทีโพสต์ข่าวใช่ไหมน้องไบร์ทจะเห็นพี่ใช่ไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
เป็นยังไง
ก็พี่ยุทธ
มีความเสี่ยงไหมโอ๊ย
อุ๊ยแขนติดแล้วเหรอคะ
ไม่บนไฟช็อต
<laughs> ไม่แล้วนิ้วพี่ยุทธกับมือถืออ่ะพี่ยุทธพิมพ์เก่งมากนะคะคุณผู้ชม
คือ น้องไบร์ทอย่าพูดไป
ดูนิ้วโป้ง
โคตรใหญ่เลย
ใช่ <laughs> กับแป้นมือถือ
แล้ว ไม่ต้องแปลกใจจริงๆขออภัยแฟนเพจกรรมกรข่าว
ค่ะ
พิมพ์ผิดบ่อยมาก ให้ดูนิ้วผมสิ แล้วแป้นน่ะ แล้วน้องไบร์ทเห็นใช่ไหม
เห็น
มันมีโอกาสผิดไหม
มีค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าพี่ยุทธนิ้วใหญ่
แต่ว่าเนี่ยไม่เอาละเล่นเยอะไม่ดี
พี่ยุทธก็จะอ่านอย่างนี้ปุ๊บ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 แล้วก็
ให้เวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ปุ๊บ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 
ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ <laughs>
แต่ว่าอ่านได้ใช่ไหม
อ่านได้อ่านแล้วก็ทำอย่างนี้
พี่ชอบไปอ่านข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงอ่านความคิดความเห็นช
ค่ะ
อบดูเขาถกเถียงแสดงความคิดความเห็นแล้วยังไงต่อ ทำให้ข้อศอกของหยางเพราะเล่นโทรศัพท์นานทำให้งอตลอดเวลา
มันก็จะอยู่ในงอตลอดเวลา
และเมื่อ2 ปีที่แล้ว
มันเริ่มบวมค่ะคือ
ข้อศอกซ้าย
บวมแล้วก็งอหรือเหยียดออกเนี่ยไม่ได้
แล้วคลำพบ
ก้อนเล็กๆใต้ผิวหนังอยู่ตรงข้อแขนเนี่ยค่ะ
ตรงไหน
ใบว่าน่าจะแถวๆตรงนี้ป่ะ
มีไหม
อุ๊ย
ต่อมาเป็นยังไง
ต่อมาอาการข้อศอกเริ่มแย่ลงแล้วมันก็กลายเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวันจะอาบน้ำจะแต่งตัวคือมันยึดอยู่แบบนี้เลยไงคะก็เลยตัดสินใจไปหาหมอคือโรคนี้
แล้วไปหาหมอ รักษาได้ไหม
คือรักษาได้ด้วยการผ่าตัดเอาหินปูนออก
แล้วอยู่ดีๆเอาแขนไปให้หมอผ่าทำไม เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นทำไม แล้วยังไง
เนี่ยออกมาเล็กๆๆๆเต็มเลยอะค่ะแล้วคุณหมอก็เลยเตือนว่าคนยุคนี้ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆทุกวันโดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องอยู่ในท่าเดิมนานๆอย่างเช่น
แล้วไม่ใช่เฉพาะข้อศอกนะจะบอกให้
คอ เอวไหล่ เนี่ยมันยึดติดกัน
แนะนำ
ให้ขยับร่างกายทุกๆชั่วโมงแล้วก็ยืดเหยียดข้อศอกข้อต่อต่างๆยืดคอยยืด
และอย่าดูละครหรือคลิปหรืออะไรก็ตามที่ทำให้มันค้างอยู่กับที่นาน ประมาณว่าอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ถือแล้วก็ค้างค่ะ
ท่านผู้ชม และถ้าพบก้อนผิดปกติ
ก็ไปพบแพทย์ค่ะ ต้องเอาออก มียังคะก้อนแต่ว่าบางทีเราก็ชอบปวดคอใช่ไหมคะใบก็ปวดคอ
ของน้องไม่เกี่ยว น้องไม่รู้ว่ามีใครขี่คออยู่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
<laughs>